ท้องป่องแต่ยังเป๊ะ จุ๋ยออยสวยแพ็คคู่ เรียกว่าเป็นสองครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของหนุ่มบีมกวี และภรรยาสาวออยอธิพร ที่มีโอกาสได้รู้จัก และสนิทสนมกับครอบครัวของหนุ่มพุทธพุทธิชัย และภรรยาจุ๋ยวรัทยา โดยก่อนหน้านี้บีมยังได้ยกครอบครัวมาบ้านพุทธให้ว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ได้ลองซ้อมเลี้ยงเด็กๆ ก่อนที่เบบีตัวน้อยจะคลอด โดยจุ๋ยยังได้โพสต์ภาพสุดน่ารัก ลงแคปชั่นว่า รูปแรกรวมพวกเรา เก้า คน พ่อบีมแม่ออย ให้เกียรติมาเยี่ยมมาเยือนบ้านพีเจน้อย พร้อมให้ของขวัญที่มีประโยชน์ไว้รับหลานก่อนใครเลย แถมด้วยให้ฝึกเลี้ยงพี่ทีน้องพีไปด้วยในตัว ซ้อมเลี้ยงละหนึ่ง คุณพุทธหน่วยก้านเป็นพ่อพ่อได้หรือยังคะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ แถมเด็กๆยังติดนาพุทธกันสุดๆ ล่าสุด พุทธจุ๋ยได้ไปเยี่ยมหลานๆนำกล้วยที่สวนไปฝากเด็กๆ ซึ่งงานนี้ทั้งสองยังได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมโชว์ท้องป่องๆกันด้วย โดยแม่ออยยังได้ลงแคปชั่นว่า ยี่สิบห้า week and ยี่สิบเอ็ด week pregnant แม่หมูย่านบางนาตัวใหญ่มาก ส่วนคุณแม่มือใหม่ยังสวยเป๊ะอยู่เลย แถมยังตัดกล้วยยกเครือมาฝากพี่ทีน้องพีด้วย ขอบคุณนะคะ งานนี้ทำเอาสาวจุ๋ยยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า แม่ออยสวยเป๊ะตัวเล็กนิดเดียว นี่เอียงข้างหลบหนักมากค่ะ ฝากกล้วยไร่หมาเมินให้หลานๆทานด้วยนะรัก